แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะฮะได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับผมปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งปืนยอดมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว EM2 นั่นเองนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าปืนนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันก็สุดๆเหมือนกันนะครับผมแต่ดูก่อนนะฮะแนะนำให้ดูให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าเพราะอะไรแล้วก็จะมีของแต่งอยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับผมไปกันเลยนะฮะตอนนี้ก็ขอบุกใจเย็นๆใจเย็นๆมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา1 2 3กูอ้าว <laughs> ไม่มีคนเล่นสไนด้วยไอเราก็ไม่คิดว่าจะเจอโอ้โหน้องสาวอะเอ้าเรียบร้อยเพื่อกูเก็บหมดเลย โอเคใจเย็นๆนะครับผมขออ้อมหลังก่อนเลยเราวิ่งเน้นอ้อมหลังครับ เราวิ่งเน้นอ้อมหลังเพราะว่าเพื่อนเราจะตียุทธศาสตร์อยู่ข้างหน้าเราก็จะตัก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 เรียบร้อยเป็นไงดู damage ด้วยดู damage ด้วย มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง อยู่ไหนออกมาเพื่อนยึดไว้เพื่อนเดี๋ยวเราคุมโซนให้นะ เข้าใจป้าว่าคุมโซนไอ้น้องฮะโอเคใจเย็นๆไม่โอ้ <laughs> เพื่อนเราสุดยอดจัดๆโอเค โอเคเพื่อนคุมโซนได้ดิเพื่อนคุมโซนได้ดิสวัสดีครับมีคนมาดิไอ้ snipe เหรอ snipe เหรอวัดปะล่ะโอ้โหแต่ตัวมันดำเมี่ยมเลยเมื่อกี้มองแทบไม่เห็นโอเคเปิด UAV ไปเลยครับตอนนี้จุดย้ายแล้วนะครับผมไปอยู่ฝั่งตรงกลางแล้วนะฮะในห้องอะไรก็ไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก <laughs> ทุกวันนี้นะฮะเวลาเล่นวางบอมเนี่ยผมยังบอกจุดไม่ถูกเลยนะว่ามันอยู่จุดไหนนะบอกอยู่ตรงนู้นน่ะข้างหน้าข้างหน้า <laughs> โอเคตอนนี้ มันอยู่ข้างในขวามือกันหมดเลยแต่ผมต้องใจเย็นเอ้ย คิดว่าเนียนมั้งแล้วก็เนี่ยคิดว่าเนียนมั้งเลเซอร์โผล่อะ <laughs> มันไม่เนียนนะน้องนะโอเคเปิดรถช็อตไปแล้วถ้าได้ยินเสียงรบกวนข้างนอกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเวลาเลิกเรียนแต่ว่าเขาปิดเทอมปะวะ <laughs> เขาน่าจะปิดเทอมหรือมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เด็กเด็กเย็นๆเด็กก็จะออกมาเล่นกันนะครับผมก็เป็นปกติอยู่แหละ กูปวดหัวจัดเลยเจอไหม <laughs> เจอ snipe อีกแกสองรอบไปนะไอหมอนี่ไอหมอนี่ใจเย็น โอ้โหแล้วเพื่อนกูปิดวอลอย่างนั้น จบเลย ไอวอลเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นเลยนะในโหมดของ hardpoint เนี่ยเพราะว่าเอาจริงแล้วอ่ะคือมันปิดได้แค่เฉพาะแป๊บเดียวแหละเฉพาะตอนเราอยู่แต่พอเราตายปุ๊บนะแม่งแบบเอ้าไร้ประโยชน์ทันทีเนี่ย แต่เอ้ยโอ้โหกำลังจะบอกเลยว่า วิโอเคไปกันต่อครับผมตอนนี้ศัตรูอยู่ฝั่งกระนู้นนะฮะ แต่ว่าจุดมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเราจะไม่ไปเอ้ยมีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง ไปไหนละหืมนี่ละตายไปซะ โอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนชึกชึก มาดิน้องเอ้ย โอ้โอ้ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับออกมาดิใจเลยใจเอ้ยโอ้ยแม่งยิงโดนหัวผมโอ้ถ้าไม่ยิงโดนหัวผมเมื่อกี้ผมว่าผมวัดได้ว่ะผมว่าผมวัดได้ว่ะฮะ temple รู้จักว่า <laughs> คนละวัดแหละอันนั้นมันวัดที่มีพระอยู่เข้าใจไหมมานั่งทำไมตรงนี้จ้องหม่องเหรอฮะนั่งจ้องหม่องทำไมจ๊ะ ตอนนี้เพื่อนเรายึดได้สบายๆเลยนะผมมีคนคุ้มกันให้อย่างดีมีระเบิดด้วยนะเพื่อนตายนะ ข้างหลังมาข้างหลังมา behind you behind you นี่ละจ้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่เลยไอหมอนี่มายืนทำอะไรวะเนี่ยเอาไม่ตายเฉยเลยเมื่อกี้ก็นึกว่าตายโอ้โห โอเคแต่ตอนนี้เอ้ย ใครเขาไปเข้าไปยึดอ่ะใครเขาเข้าไปยึดอ่ะเฮ้ยเพื่อนมันจะย้ายจุดแล้ว ขอหน่อยแล้วกัน อยู่ไหนวะเอ้ยเอานี่ละจ้าตายไปซะไอ้หน่องตายไปซะไอ้หน่องโหเล่นปืนแรงด้วยนะ QQ9 เลยนะน่ะโอเค เปิดไปแล้วจรวด missile ยิงเยียบเรียบร้อยหัวแตกหัวแตน ไปกันนะครับตอนนี้จุดย้ายไปอีกแล้วไปอยู่ตรงสนามบาสนะครับผมซึ่งเป็นจุดที่บอกได้เลยว่ายึดสนุกและยิงสนุกมากจุดนี้ผมชอบนะในด่านของอันนี้นะคือแม่งแบบมันโล่งๆดีอะ <laughs> ผมชอบอะไรที่มันโล่งๆผมไม่ชอบอะไรที่มันมีแบบให้แอบเยอะนะ <laughs> ไอ้จุดตรงกลางแมปเนี่ยไอ้จุดถัดไปเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยอะมันแบบไม่รู้ว่ะ <laughs> มาดีน้องตายไปซะ มาเอ้ยโอ้โหยิงโดนหัวกูชัวร์อย่างเงี้ย ไม่โดนให้ต่อยเลยโคตรแรงเลยเข้าใจไหมเฮ้ยมันมายังไงเนี่ย เอ้า แล้วทำไมมันเกิดอย่างนี้วะผมงงเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะครับเฮ้ยมีคนอยู่ขวามือแล้วก็ซ้ายนี่ละซ้ายได้ยินนะครับพี่ได้ยินนะครับนี่ละเก็บไป2แต่ว่านะมันเจ็บแล้ว เราก็เจ็บเหมือนกันตอนนี้โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไหนครับ behind you รู้จักไหมอยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยไปกันต่อตอนนี้จุดอยู่ที่จุดที่ผมเกลียดที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือจุดตรงกลางเฮ้ย โอ้ย QQ9 มันดีจังว่าระยะใกล้เนี่ย ไม่เป็นไรเราทำใจล่มๆทำใจเย็นๆแล้วก็วิ่งต่อไปมีไหมมาดีครับพี่ได้ยินนะหูพี่อาทิตย์เฮ้ยไอ้นี่มันหลายรอบแล้วนะ QQ9 นี่มันปราบผม3รอบ4รอบติดแล้วนะเนี่ย มา โอเค อ่าฮะอ่าฮะจุดนี้ผมแบบ เล่นยากเหลือเกินสำหรับตัวผมเนี่ยเพราะว่ามันหลายทางเหลือเกินนะ <laughs> เอ้ยเอา อะไรของยูโอ้ยโอ้โห มาไม่พักเลย มาไม่พักเลยเข้าใจปะเอ้ย ก้อนหินโอ้โหแม่งเอ้ยจุดช่วยชีวิตมึงเยอะมากนี่แหละตายไปซะ โอเคมาอีกไหม มาอีกเอ้ยเอาแล้วเพื่อนกูเดินผ่านมาได้ยังไงอ่ะ <laughs> มีเพื่อนเราเดินมากับมันด้วยนะเมื่อกี้แล้วมันเดินผ่านมาเฮ้ยคนนี้มันเล่นเก่งอยู่นะไอคนเล่น QQ9 ผมว่ามันเล่นเก่งมากเลยนะ มันแบบมันเจาะ เฮ้ย เอามาทีเถอะนี่แหละออกมาก็ตายมันแรงมากนะครับเพราะว่ามันมี ของแต่งที่มันช่วยตัวคูณ damage เนาะแล้วก็ มันอาจจะไม่เชิง3นัดตายเดินทีเดียวนะประมาณ4นัดเนาะ 4-5 นัดนะครับแต่ก็นั่นแหละก็ยังดีมากๆอยู่เหมือนเดิม มาสิครับ ฮัลโหลข้างหลังมาจ้ะ อยู่ข้างหน้า พี่ขอยึดจุดสบายๆหน่อยแล้วกันจุดนี้ถือว่าเล่นโอเคนะผมชอบนะ โอเคเอ้ากูเพิ่งเปิดพกโอ้โห แม่งเอ๋ยโดนเจ้าตัวCBR4 นะ CBR4 นี่ก็ยังเป็นมะเร็งในเกมเหมือนเดิมนะครับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเอ้ยเดี๋ยว โอเคแม่งต่อยกูแล้วแม่งขโมยปืนกูไปด้วย <laughs> แม่งต่อยกูแล้วแม่งเอาปืนกูไปด้วยโอเคมาวัดกันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้ไม่ได้ขโมยปืนผมนี่หว่า <laughs> อีกตัวหนึ่งนี่หว่าไอตัวข้างหลังนะเมื่อกี้แต่มีคนหยิบปืนผมไปแน่ๆเมื่อกี้ผมเห็นเลยตัวเจ้าหัวขโมยเนี่ย อ่ะฮะมีคนมาไหมหืม ขออ้อมเลยเผื่อได้ยิงเอ้ยเอ้าตายไปซะแล้ว เดี๋ยวนะตอนนี้จุดย้ายไปแล้วนะครับผมย้ายไปอยู่ตรงห้องกลับไปที่เดิมแล้วเนี่ยเริ่มวนจุดแล้วนะอย่าเปรี้ยวซ่ากับพี่ โอเคมาไหมไม่มี น่าจะไปเกิดข้างหลังกันนะครับ ขอยิงเลยละกันยอมตายเพื่อให้ดินกบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีเข้าใจไหม โหถ้าใครทันเพลงเมื่อกี้นี่คือ น่าจะเก่ายุคทีวีสมัยเมื่อก่อนเลยที่แบบว่า ดูละครอะไรเงี้ยยอมตายให้ดินกบหน้านี่ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีผมจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรมันเป็นละครนะ ไม่รู้ว่าคมแฝกหรืออะไรหรือเปล่า <laughs> นะฮะน่าจะเป็นคมแฝกมั้ง โอเคเพราะมันเอ้ยอ้าวจบไปแล้ว แต่ว่าสำหรับผมมันไม่พองั้นผมขออีกเกมหนึ่งนะท่านผู้ชมต้องอยู่กับผมนะผมขออีกหนึ่งเกมเนี้ยผม
1 hour later.
ตัดมาที่ตาที่สองอย่างว่องไวอย่างกระพริบตานะฮะโอเคโห มีแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยฝั่งนู้นเราตึงเหมือนกันครับน่าจะเป็นหนังตา ที่ตึงแล้วก็หูแล้วก็พุง <laughs> ฝีมือไม่ตึงนะฮะมีแต่พุงนะครับ อาเครอาเครอาเครมายืนนิ่งๆอย่างนี้ก็ตายสิครับ มายืนนิ่งๆอย่างนี้ก็ตายสิครับ ตอนนี้ผมใกล้ legend 10,000 แต้มนะฮะฝากทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะเพราะว่าแม่งขึ้นยากมากเลยนะกว่า กูกำลังพูด แล้วมึงมายิงกู เนี่ยฮะแม่งขึ้นยากพอสมควรนะ legend 10,000 แต้มสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะง่ายนิดเดียวนะแต่สำหรับตัว FDROF แล้วโคตรยากเลยนะ <laughs> ขึ้น legend ว่ายากแล้วนะขึ้น legend 10,000 แต้มเนี่ยสำหรับผมแม่งยากกว่าอีกนะฮะโอ้โหใครคิดว่าขึ้นง่ายๆเนี่ยฮะช่วยบอกเคล็ดลับหน่อย <laughs> แม่งขึ้นยากซะเหลือเกินนะฮะ มาดิ ก็ออกมาดิเอ้ยโอ้โหแล้วกูแตกแม่งทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งข้างหน้า แม่งปาไฟมาด้วยกูจะร้องไห้ว่ะโอเค อุ้ยโอ้โอ้โอ้เพื่อนเราตายนะเพื่อนเราตายนะกูว่าตานี้กูแพ้ชัวร์เลย <laughs> ตานี้กูแพ้ชัวร์เลยมันมาดิครับ มาดิครับมา วางเป้าอย่างนี้ วางเป้าอย่างนี้ damage โคตรแรง damage โคตรแรง damage โคตรแรงเข้าใจปะ เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยนิ่มๆไปกันต่อตอนนี้จุดย้ายแล้วนะฮะ ลืมบอกไปนะครับผมแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเล่นสองตาแม่งด่านเดิมเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าดี continue เข้าใจไหมเข้าใจไหม โอเค โอเคใจเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเสียงเท้า อยู่ข้างหน้าไงล่ะเข้ามาก็ชิมลูกกระสุนของพี่เข้าไปเต็มๆไปสิคะ มาไหมเอารถกูไปไหนรถกูจะวิ่งไปไหนแล้วมึงจะตัดขอบทำไมในรถ เอาไม่มีคนอยู่ด้วยไม่มีคนอยู่อย่างเอ้ยเพื่อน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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเพื่อนเราก็เอาจริงเกิน สวัสดีครับมีคนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวนะตอนนี้ เพื่อนเราไม่มีจริงด้วยว่ะ มันอยู่ฝั่งกันนู้นมันอยู่ฝั่งกันนู้นนี่แหละขอยืนยิงเลยสบายสบาย มันตอนนี้นะครับจุดมันจะย้ายแล้วศัตรูมันก็จะไป standby อยู่ที่จุดฝั่งนู้นแล้วนะครับผมตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนแล้วเนาะ ไปกันนะฮะตอนนี้จุดแดงๆนะครับผมเมื่อกี้ UAV มันแจ้งว่ามีศัตรูยึดจุดไปแล้วนะฮะ อยู่ฝั่งใหม่นะครับผม ไป อ่าฮะอ่าฮะโอ้โหไม่ได้ว่ะมันเข้ายากมันเห็นนะครับปืนมันแสงส่องแสงนะนะ ปืนมันส่องแสงนะนะอุ้ยโอ้โหโดนตึงขาโดนตึงขา มันเจ็บนะครับโอ้โหโดนโล่อีกแล้วกูเจอโล่อีกแล้วเนี่ย มาดิเมื่อกี้มันเพื่อนกูฝั่งตรงข้ามมันโอ้ไม่ไหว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 โอเคมาเลยพี่เปิดปืนมาแล้วนี่ไงละยิงเอ้ากูเพิ่งยิงไปนัดเดียวเองอะนะ มึงเอากูเลย <laughs> ไม่ห่วงสุขภาพปืนกูเลย เพิ่งยิงไปนัดเดียวเองอะอะไรวะเนี่ยมาดิก็มาดิเอ้ย โอ้มันสวนว่ะ <laughs> มันสวนว่ามันมีโล่ว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมจุดนี้ผมว่าจุดนี้น่าจะยากแล้วนะครับเพราะว่าศัตรูแม่งแบบมันเก่งแล้วเพื่อนเราตีเข้านี่ล่ะเจาะทะลุสองไม่ดีครับ กระเจาะทะลุซ่อง ขโมยปืนกู ยิงกูแล้วขโมยปืนกูด้วยกูเจ็บใจจริงๆ โอ้โหยิงผมไม่ว่ายิงปืนผมไปอีกแล้วที่หนักกว่านั้นคือเอาปืนกูมาฆ่ากูอีกรอบนึงเงี้ยโอ้ กูจะร้องไห้เอาช็อต เรียบร้อย เรียบร้อย ร้อยเรียบนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวถึงจุดนี้นะฮะก็น่าจะโอเคแล้วนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นคุณภาพของปืนพอสมควรแล้วนะผมจะมาพูดเรื่องของข้อดีและข้อเสียแล้วเพราะอะไรนะครับที่ผมคิดนะนี่ผมคิดเองนะครับว่าเพราะอะไรปืนนี้มันถึงแบบไม่ได้เป็น meta แล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะปืนนี้นะครับผมเป็นปืนที่ผมกล้าพูดเลยนะว่า scope ค่อนข้างโกง เป็นอีกปืนหนึ่งเลยที่ผมบอกว่า scope เนี่ยค่อนข้างโกงถ้าไม่มีปืนแดงนะครับอาจจะเล่นยากกว่านี้แต่ ไม่เยอะครับสามารถเล่นได้แต่ถามว่า ปืนแดงดีกว่าไหมผมกล้าพูดได้เลยว่าปืนแดงดีกว่าเพราะว่า scope นะครับไม่เกี่ยวกับกระสุนไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอันนี้เกี่ยวกับ scope ล้วนๆนะครับเพราะว่าปืนปกติมันสามารถเล่นได้อยู่แล้วดีเหมือนกันนะครับแต่แค่ scope มองยากกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องของกระสุน นะครับ น้อยมากๆกระสุนของเขาเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นอยู่ที่แค่20นัดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอใส่ magazine แล้วนะครับเพิ่มเป็น อย่างคลิปไออย่างตาแรกอ่ะผมใส่ magazine 25นัดซึ่งน้อยนะครับน้อยมากๆเพิ่มมาแค่5นัดนะครับแล้วก็ตานี้นะครับที่ทุกคนกำลังเห็นคือ30นัดนะครับแล้วแต่ว่าคนจะชอบแบบไหนแต่ก็คือนั่นแหละกระสุนมันน้อยและอีกอย่างนึงก็คือเปลี่ยนแม็กช้ามากๆแบบช้าโคตรๆเลยนะครับสำหรับผมแบบมันเปลี่ยนแม็กช้าเกินไปนะฮะดูเห็นป่ะเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนเสร็จอะสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมันจะยังไงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือกระสุนมันน้อยพอกระสุนมันน้อยนะครับแม็กก็จะหมดไวนะพอแม็กหมดไวปุ๊บแม่งยิ่งเปลี่ยนกระสุนช้ามันก็จะยิ่งทำให้ปืนนี้กากมากๆนะครับแต่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ damage ที่แรงมากๆนะครับผมถ้าคุณยิงโดนนะถ้ายิงโดนมันจะแบบ perfect นะฮะผมเพราะว่าปืนนี้มันแรงสุดๆไปเลยแต่ก็นั่นแหละฮะปืนมันลั่นช้าด้วยมันเป็นน้องๆของโอเดนเลยนะครับเรื่องของลั่นช้าเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ได้ช้าเท่าโอเดนแต่ก็ถือว่าช้าอยู่นะครับซึ่งอาจจะยิงยากสำหรับมือใหม่นะปืนนี้นะครับมันจะยิงยากสำหรับมือใหม่มันอาจจะแบบดูอย่าง CBR4 ปืนที่เป็นมะเร็งนะครับนั่นก็คือแบบว่าลั่นเร็วนิ่งกระสุนเยอะเปลี่ยนกระสุนก็โอเคไม่ได้ช้ามากแต่ก็คือมันทดแทนด้วยกระสุนเยอะนะก็นั่นแหละฮะคือปืนนี้ ข้อดีของมันสรุปเลยนะแรง แรงนะครับข้อเสียของมันคือหลายๆอย่างช้าแล้วก็ต้องมี skin แดงถึงจะเล่นโอเคนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ